โอ้ โอ้
แม่กัน มาจังใดบัดนี้แบบใดอีกนี่
พาป่าไปลุยสวนมาไอ้ เมื่อยอะไรเลย
โอ้ยปะสาปลาลุยสวนซื่อๆสิไปลุยมันยากจังอ้ายสิเฮ็ดสู่กิน
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดเป็นแล้วเนาะ
โอ้เฮ็ดเป็นเฮ็ดสู้กินนะซะ
ปะสาปลาลุยสวนซื่อๆ
ไปลุยคักล่ะมุนเบิดแล้วนี่ เอาแซ่บๆได้เดี๋ยวไปคั่วปลาให้
เดี๋ยวจัดให้
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่หมูลำพันชาดครับผม มื้อนี้ ได้ปลานิลมาครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาเฮ็ดเมนู ปลาลุยสวนครับเราเบิ่งกันเลยครับ
ตอนแรกเขาก็สิมาแล่เอาเนื้อปลาครับพี่น้อง เสียส่วนเนื้อมัน ไปทอดครับ สิแล่ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยครับ แล้วก็เอาไว้ทอดคือกัน หัวมันเฮากะสิผ่าครับ ชึบ เรียบร้อยครับ มาที่นี้เราก็จะมาหั่นเนื้อปลาเป็นชิ้นลูกเต๋าครับพี่น้อง ต้องเป็นลูกเต๋าวะบ่รู้คือกัน ปลาเอื่นเนาะ ชิ้นลูกเต๋า นี่แหละครับพี่น้องสำหรับวัตถุดิบทั้งห้องก็สิมีประมาณนี้ครับวัตถุดิบในการทำปลาลุยสวนครับ มีขิง มีพริก มะนาวครับกระเทียมหอมแดงตะไคร้ แล้วก็ ถ้ามีบักถั่วก็ใส่บักถั่วผมได้ เม็ดบักม่วงหิมพานต์มา แซ่บเพื่อนครับ ครับพี่น้องสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็สิเอาปลาลงมา คลุกกับแป้งนะครับเอาปลามาคลุกกับแป้ง แป้งนี่เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ <coughs> แป้งทอดกรอบครับพี่น้อง ใส่ไปเลย คลุกครับคลุก เวลาทอดมันจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาแนะนำวิธีการทอดปลาจังใดบ่ให้ติดกระทะพร้อมเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการ ทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะสูตรครัวพี่หมูลำซาด เดี๋ยวเบิ่งกัน นี่ไง ทอดในกระมังไปเลยครับ ลืมเอากระทะมาพี่น้อง แต่มันหลายๆครับ วิธีทอดปลาบ่ให้ติดกระทะ จะทอดในกระมังครับผม ไปดูกันเลย ครับพี่น้องพอน้ำมันเริ่มร้อนเล็กน้อยเราเอา ปลาลงครับ ผมจะเอาส่วนเนื้อมันลงก่อน ครับพี่น้องระหว่าง หาปลาสุกกรอบเราก็จะไปเตรียมเครื่องยำก่อนเลยครับ นี่มาหั่นเครื่องยำไปครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งครับ เครื่องยำกับที่นี่ หอมแดงครับพี่น้องหั่นเป็น เต๋าครับ ตะไคร้ครับ โอ้ยได้ตะไคร้ เหี่ยวครับพี่น้อง กระเทียมครับ กระเทียมหั่นเลย พริกสดครับ แล้วก็บักนาวครับพี่น้อง บักนาวนี่เฮาสิมาหั่นเป็น ชิ้นลูกเต๋าครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นขิงครับพี่น้อง ขิงก็สิมาหั่นเป็น ตอนลูกเต๋าครับ ร้อย สำหรับเครื่องเคียงเรา ครับพี่น้องสำหรับน้ำยำปลาลุยสวนก็สิมี พริกเผาครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลาครับ น้ำมะขามเปียกครับ สองส่วนครับพี่น้อง ผงนัวตามใจชอบเลยครับพี่น้อง เพื่อเพิ่มความนัว น้ำมะนาวครับ สามเปียง นี่ครับมาโคเล่โคเล่ให้ น้ำตาลละลายครับ พวกเครื่องเคียงลงเลยครับพี่น้อง ตะไคร้ครับเทียม พริกครับ บักนาวครับหอมแดงครับ ขิงครับ ถั่วครับ พอดีเลย เนี่ย หอมจังหน่อยครับ หอมรวมครับพี่น้อง ครับพี่น้องที่นี่เราก็จะเอาเนื้อปลาลงคลุกเลยครับเอาแต่ส่วนเนื้อมันด้วยครับ กัน อุ้ยส่วนผักบัวแบบนี้ เอาเนื้อปลาที่เราคลุกกับน้ำยำเลยครับพี่น้อง เทลงไปเลย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเมนูปลาลุยสวนมื้อนี้ครับ ลุยเบิดสวนเลย ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ช่องพี่หมูลำพันชาติครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ